ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งปัญหาของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อนๆยังจำได้ไหม อ่ายามาฮ่ามีโอคันนี้ที่บอกว่ามีน้ำมันเครื่องแต่ลูกสูบเบรกนะครับทุกท่านหลังจากที่ผมปล่อยงานออกไปเดือนกว่าๆนะครับรถได้ตีกลับเข้ามานะครับแต่ปัญหาที่ตีกลับเข้ามานั้นนะครับมีสองปัญหาได้แก้ไขสองรอบนั่นก็คือนะครับรอบแรกรถเร่งไม่ขึ้นนะครับขับได้แค่สี่สิบรถมันวูบนะครับและก็หลังจากที่ผมแก้ปัญหาแรกออกไปนะครับเว้นสองวันนะครับรถกลับเข้ามาอีกนะครับมีปัญหาเร่งไม่ขึ้นควันดำล่ะครับรอบนี้นะครับนั่นหมายความว่าในคลิปนี้ท่านจะได้สองวิชาสองความรู้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการนะครับปล่อยรถคันนี้ออกไป นะครับใช้งานจริงๆจังๆก็เดือนกว่าๆนะครับก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็มีปัญหาในส่วนของ รถเร่งไม่ขึ้นวูบดับนะครับรถเร่งไม่ขึ้นมันวอดนั่นแหละนะครับในเคสนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาแอบทำการตรวจเช็คดูนะครับว่ารถคันนี้เคยทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหมนะครับตั้งแต่นะครับรถออกจากผมไปนะครับข้อมูลจากลูกค้าบอกว่าไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้อาทิตย์เดียวแต่ สีน้ำมันเครื่องมันบ่งบอกว่าไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าท่านไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาได้อาทิตย์เดียวนะครับน้ำมันเครื่องมันจะใสอยู่นะครับเราดูสีก็รู้ แต่นะครับน้ำมันเครื่องในรถไม่มีนะครับส่องดูแล้วไม่เห็นน้ำมัน นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารถคันนี้กินน้ำมันเครื่องจริงๆรถจะต้องมีควันขาวนะครับแต่นะครับ ผมเอามือล้วงดูถ้อยเสียแล้วแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทเลยนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาและก็ไม่มีร่องรอยนะครับของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องอาทิตย์เดียวนะครับมันจะเปียกจะชื้นอยู่นะครับแถวหัวน็อตนะครับเราจะดูได้เลยนะครับทุกท่านนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ารถคันนี้เหลือน้ำมันเครื่องอยู่กี่ซีซีนะครับเรามาดูปัญหาแรกที่ผมได้บอกไปนะครับว่ารถมีอาการเร่งไม่ขึ้นมันวูบๆนะครับอ่าบิดแล้วมันวูบนะครับเพราะว่า รถคันนี้นะครับน่าจะขับมาอย่างเร็วเลยนะครับอ่ากระแทกคันเร่งอย่างเร็วเลยทำให้นี่แหละนะครับเข็มเร่งขาดนะครับทุกท่านรถเร่งไม่ขึ้นนะครับปัญหาที่เจอปัญหาแรกก็คือเข็มเร่งขาดนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเข็มเร่งล็อกเข็มเร่งไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกท่านนี่นะครับปัญหานะครับอ่าส่งงานออกไปแล้วก็ยังมีปัญหากลับมาแต่ไม่ใช่ปัญหาเครื่องยนต์นะครับแต่เป็นปัญหาในส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นที่เราไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้ทำการถอดกระบอกมาทำการแก้ไขแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังคงติดใจเรื่องของน้ำมันเครื่องอยู่ดีนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องดูกันนะครับเพราะว่านะครับเนี่ย น้ำมันเครื่องนะครับถ้าหากว่าเขาว่านะครับลูกค้าว่าไปทำการเปลี่ยนถ่ายมาได้อาทิตย์เดียวนะครับต่อให้เครื่องรวมแค่ไหนมันก็ไม่เหลือน้อยขนาดนี้หรอกและสีน้ำมันมันก็จะไม่ดำปิดปีแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับต้มผมซะแล้วนะครับบอกว่าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแต่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกท่านนะ นี่แหละปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากจะรับงานซ่อมเลยนะครับทุกวันนี้ผมจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือซ่อมออกไปแล้วไม่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ทำการตรวจเช็คไม่บำรุงรักษาสุดท้ายนะครับถ้ารถพังมาอ้าวช่างทำให้ไม่ดีนะครับมาขอเคลมโน่นนั่นนี่นะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตผมก็เลยไม่อยากจะรับงานแล้วล่ะทุกวันนี้นะครับผมเบื่อหน่ายกับปัญหานี้จริงๆแก้ไม่ตกเลยนะครับทุกท่านนะครับรถไม่ดีโทษช่างอย่างเดียวเลยนะครับอ่าโดยที่นะครับเจ้าของรถเองก็ไม่ทำการบำรุงรักษาเหมือนอย่างนี้แหละนะครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้อาทิตย์หนึ่งนะครับคนเป็นช่างเขามองดูเขาก็รู้แล้วนะครับว่ารถไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับอ่ะนะครับเราเข้ามาสู่ประเด็นที่สองนะครับที่บอกไว้ว่านะครับเมื่อรอบเครื่องยนต์สูงนะครับมันเร่งไม่ได้นะครับอ่าผมบอกสลับกันอยู่บนนอกพี่น้องนะครับเอาเป็นว่ารถมันเร่งไม่ขึ้นและรถมีอาการควันดำนะครับรถเร่งไม่ขึ้นควันดำนะครับอ่าหลังจากที่ทำการถอดเอาคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับทุกท่านก็ได้เห็นว่า แผ่นไดอะแฟรมด้านข้างคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับแผ่นไดอะแฟรมด้านข้างคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วาล์วตัดอากาศนะครับเพื่อนๆจะเห็นสามรูเล็กๆรูปไข่ปลานะครับอยู่ตรงกลางนะครับด้านบนนะครับมามันจะมีรูเล็กๆสามรูอยู่นะครับทุกท่านอันนี้ก็คือผ้าปั๊มมันทะลุมันฉีกขาดนะครับอ่า ปัญหาที่มันฉีกขาดอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ว่าเกิดจากอะไรแต่ถ้าเข็มเร่งได้ขาดมาแล้วนั่นหมายความว่ารถคันนี้ต้องขับอย่างแรงแรงดูดมันเยอะนะครับผ้าปั๊มมันเก่ามันก็เลยขาดนะครับอันนี้ก็คือ อ่าเราวิเคราะห์งานเองนะครับโดยที่เราไม่รู้หรอกนะครับอ่ามั่วๆไปงั้นแหละนะครับผมก็ว่าไปซื้อดอก นะครับแต่มันขาดจริงๆนะครับถ้าแผ่นไดอะแฟรมตัวนี้ขาดนะครับน้ำมันจะลงเยอะส่วนผสมจะหนาควันจะดำรถจะเร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ในกรณีที่ว่ารถควันดำเนี่ยนะครับนอกจากแผ่นไดอะแฟรมแล้วก็ยังมีเรื่องของนมหนูหลุดนะครับเสื้อเข็มเร่งสึกหรอไส้กรองอากาศอุดตันนะครับน้ำมันเครื่องแอบลงทางสายดูดนะครับเหล่านี้นะครับก็จะทำให้รถของเรานะครับมีอาการควันดำเร่งไม่ขึ้นเกิดเป็นอาการอ้วกน้ำมันหรือว่าสะดุดน้ำมันนั่นเองนะครับอีกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ภาษาช่างเขาใช้กันก็คือรถอ้วกน้ำมันนะครับทุกท่านนะครับอ่านี่แหละนะครับมันจะมีรูสามรูให้ทุกท่านได้เห็นอย่างที่อ่าได้เห็นตอนนี้แหละนะครับก็คือผ้าปั๊มมันขาดไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราได้ทำการแก้ไขปัญหาโดยเอากาวตาช้างเอากาวร้อนพวกนี้นะครับอุดเข้าไปหยอดเข้าไปให้มันแข็งเกเรไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ มาดูวิธีการประกอบคาร์บูเรเตอร์คืนนะครับทุกท่าน ประกอบอย่างไรก็นะครับเวลาถอดก็ทำย้อนขั้นตอนก็แล้วกันเทคนิคตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็เอาคาร์บูเรเตอร์สวมเข้ากับแป้นคอรีดที่เหลือก็คืองัดยางปากคาบูขึ้นมาสวมที่ ปากคาร์บูเรเตอร์นะครับที่เหลือก็ทำการล็อกน็อตเข้าไปแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของ อ่าลูกเร่งนะครับลูกเร่งตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพื่อนๆอ่าถามว่าเข็มเร่งมันมีผลทำให้ควันดำได้ไหมได้นะครับก็คือเข็มเร่งหนึ่งเข็มเร่งมันสึกนะครับอ่ามันสึกเวลาเรายกคันเร่งเนี่ยนะครับมันไม่ไปปิดเสือเข็มเร่งนะครับอ่าสองนะครับก็มีการปรับยกเข็มเร่งที่สูงลึกแล้วก็เยอะเกินไปก็มีโอกาสทำให้รถอ้วกน้ำมันหรือว่าอ่ามีอาการเดินเบาไม่ได้ควันดำนะครับทุกท่านมันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายๆอาการนะครับสำหรับอาการรถเร่งไม่ขึ้นควันดำเนี่ยนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นคลิปในขั้นตอนการประกอบนะครับเอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ใช้แนวทางนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันไปใช้แก้ไขปัญหารถของตัวเองนะครับทุกท่านนี่นะครับก็อย่าลืมเสียบสายน้ำมันเด้อนะครับเดี๋ยวรถไม่ติด <laughs> แล้วสายน้ำมันก็อยู่ลึกซะเหลือเกินนะครับที่เหลือก็ทำการประกอบยูบ็อกกลับเข้าไปอ่ะนะครับในคลิปนี้นะครับก็ทำคลิปสั้นๆมานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าได้ข้อมูลเยอะเลยคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี